ค่ะ สำหรับพี่แดงนะคะ หรือคุณครูศิวาพรแก้วเอียด ก็ในนามของ โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่แดงนะคะที่ ได้รับใช้ชาติในเป็นคุณครูของแผ่นดินมาจนเกษียณอายุราชการ พี่แดงเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ เป็นพี่ที่น่ารักของน้องๆ ก็ขอให้พี่มีความสุขกับสิ่งที่ชอบนะคะ กับการท่องเที่ยว ไปแวะหาคนนั้นคนนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมแวะมาหาเราบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะพี่แดง พี่แดงจะไปแล้วหนูจะอยู่กับใคร <laughs> พี่แดงคิดถึงหนูด้วยนะ มาหาหนูด้วย หนูไม่รู้จะอยู่กับใครแล้ว หนูยังรักพี่แดงเหมือนเดิม อ่ะ bye bye
สวัสดีค่ะดิฉันสุพรรณิภาทองมอนค่ะ หัวหน้าบุคลากรค่ะ ตอนนี้นะคะก็แสดงความยินดีกับคุณครูแดงนะพี่ศิวพร ที่จะได้พักผ่อนสักทีนะคะ หลังจากที่ทำงานกันมาเป็นเวลาหลายปีที่เราทำงานร่วมกันมา พี่แดงเป็นคนดีค่ะ เป็นคนที่มีอารมณ์ดี เป็นแบบอย่างให้กับน้องๆได้ในเรื่องความสนุกสนานเรื่องการวางตัวนะคะ ก็รักพี่แดงอะค่ะ ให้พี่แดง มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ พี่แดงขา เกษียณนี้ก็ขอให้เป็นเกษียณที่พี่แดงสำราญที่สุด เท่าที่ผ่านมาก็เหมือนชีวิตเกษียณอยู่แล้วเนาะเห็นพี่ใช้ชีวิตมีความสุขมากๆ หลังเกษียณก็คงจะมีความสุขมากยิ่งกว่าเดิม สุขเท่าไหร่นะคะ ขอให้สุขยิ่งขึ้น แล้วก็อย่าลืมเอาความสุขนั้นส่งกลับมาให้น้องๆปมทด้วยนะคะ
Well, I would like to say goodbye to my friend Teacher Dang. We will miss you. We will go visit you down south at your home. Thank you for all the years of good teaching and friendship, and good luck to you. See you soon.
สวัสดีครับพี่แดง ต้องเรียกพี่แดงเรียกพี่แดงเฉยๆไม่ได้เรียกผู้ใหญ่บ้าน ออกไปแล้วเราจะทำยังไง ใครจะดูแลบ้านพักเรา อย่าลืมกลับมาเยี่ยมกันนะครับ
สวัสดีค่ะครูแดงจำหนูได้ไหมคะคุณครูแดงเคยเป็นครูประจำชั้นตอนป .2 ก็ขอบคุณครูแดงมากนะคะที่ทำให้หนูอ่านออกเขียนได้แล้วก็ขอให้คุณครูมีความสุขกับชีวิตวัยเกษียณนะคะบ๊ายบาย
แต่หัวใจยังวัยรุ่น เที่ยวทั่วไทยไปกับศิวาพรให้สนุกนะจ๊ะพี่แดง บ๊ายบาย
คุณครูศิวาพร แก้วเอียด หรือครูแดง เป็นบุตรของพันตำรวจโทถวิล แก้วเอียด และร้อยตำรวจตรีหญิงสาลี แก้วเอียด จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาขั้นสูง ที่ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จบระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม และระดับปริญญาโทมหาวิทยาลัยรามคำแหง บรรจุรับราชการครั้งแรก โรงเรียนบ้านนายม อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ 2529 ย้ายมายังโรงเรียนเขาวัง อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช 2536 ย้ายกลับมาโรงเรียนวัดมงคลพุการาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี และ 2540 ย้ายมายังโรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ จนถึงปัจจุบัน
I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do.
1,500เป็นเหตุสังเกตได้ เด้ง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  เอวมานะเอวมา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 เอว1,500เป็นเหตุสังเกตได้ เด้ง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  เอวมานะเอวมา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 เอว
Savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get two fucks, but I still want that. Your savage love. Your savage love.
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอเสาะหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ครูก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้าสู่สดใส โลกไม่มายา จะบ้าก็ในเมือง
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้ วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉัน
นั้นคิดถึ
นั้นคิดถึง
ง นะนะนะ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่าน มาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็น
คิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม